How to การเลือกสีกระเบื้องให้เหมาะสมและสบายตา How to การเลือกสีกระเบื้องให้เหมาะสมและสบายตา หนึ่ง กระเบื้องปูพื้นห้องนอน ในการเลือกโทนสีกระเบื้องสำหรับห้องนอนนั้น สามารถเลือกใช้โทนสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ไม่ควรเลือกสีที่มีลวดลายมากจนเกินไป เนื่องจากอาจจะส่งผลต่อการพักผ่อนได้ สีกระเบื้องที่นิยมเลือกใช้นั้นจะเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อน สีขาว สีฟ้า สีชมพู และสีเขียวอ่อน หรือจะเลือกใช้ไม้ลามิเนตก็ได้ สาม กระเบื้องปูพื้นห้องน้ำ การใช้กระเบื้องภายในห้องน้ำนั้นจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ซึ่งการตกแต่งจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ บริเวณผนัง ซึ่งสามารถเลือกใช้เป็นแบบเคลือบผิวมันหรือแบบเรียบ และบริเวณพื้น ซึ่งกระเบื้องที่เลือกใช้สำหรับพื้นห้องน้ำควรเป็นกระเบื้องแบบหยาบหรือกระเบื้องที่มีความหนืดสูง ร่องยาแนวถี่ๆ เพราะพื้นห้องน้ำส่วนใหญ่จะเปียกอยู่ตลอดเวลา สำหรับการเลือกโทนสีของกระเบื้องในห้องน้ำควรเป็นโทนสีอ่อน จะช่วยให้ภายในห้องดูผ่อนคลายและกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ อาจจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน สีหินอ่อน สีขาว หรือสีฟ้า